เหล่าดารารวมตัวเซ็กซี่ในงาน Hair Colorful Festival 2011 ใครรักที่สุดเดี๋ยวรู้กัน เจาะรหัสลับไขข่าวปริศนากับเจ๊แปดประหลอดแตกแน่นอน ช่วงปล่อยคลิปจัดอันดับคลิปสุดจี๊ดประจำสัปดาห์ห้ามพลาด
1 2
เอาละครับ เอาไปไหนเนี่ยเอา เฮ้ย สุดยอดอ่ะ โอ้
แค่เซลฟี่หน่อยก็ไม่ได้ตั้งใจบางก็วิ่งบางก็ drink กันไป
แรงอ่ะ
ใครมาคุยแล้วก็ make friend ไปแท็กกันกระจายก็ไม่รู้ friend ใครโทษทีนะ
เอาละครับ เรียกว่าโอ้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 ย
แต่พอเจอกับเธอมีแบบ love แอบมีอาการจากคนทั่วไป Hey ยิ่งใกล้ยิ่งใช่
โอ้ย welcome ฮะ welcome ฮะ ตลอด ตลอด welcome ครับเข้าสู่รายการ108ทรงเครื่องนะครับเรียกได้ว่าวันนี้เราบรรยากาศเราจำลองมานะครับกับการประกวด dog show ในปีนี้นะฮะแล้วก็เมื่อกี้นี้เป็นการเปิดตัวตัวแม่นะครับของปอมเปอเรเนียนตัวใหม่ครับที่นำเข้ามาจากเมืองจีน <laughs> นี่เป็นตัวแบบแม่ปอมเปอร์ป่ะ
นี่เพลงของพลอยเขา
อันนี้เป็นพี่สาวพลอย
ใช่
ชื่อเพีย ชื่อเพียนะฮะแล้วก็เป็นเพียกระโดดด้วย
เพียกระโดดด้วย
เพียกระโดดด้วย
จ้า
ศัตรูพืชอย่างดีเลยทีเดียวมาไงวันนี้มาไงอ่ะมาไง
ฮะ มากับพี่ด่างพร้อย
<laughs> แรงวันนี้มาแรงนะเปิดตัวแรงมากโดยเฉพาะการกินเวลาเกือบ2
จ้า
นาทีอ่ะ
เอ๊ะ
ตอนที่แกโพสอ่ะนานอยู่
ต้องเกิดจ้ะต้องเกิดก็คือว่าเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปงานแบบว่าแฟชั่นแล้วว่า
ฮะ งานแห่ไหม
มี hair
อ่ะแต่ก่อนอื่น
ต้องทำทรงผมดูผมสิดูผมสิ
ต้องสวัสดีพร้อมกันก่อนสวัสดีจ้า welcome สู่วันอาทิตย์นะฮะที่ 20 มีนาคมนะฮะเรียกได้ว่าวันนี้สบายๆชิวๆหลายคนอยู่บ้านก็เปิดดูช่อง
จ้า
8 Infinity ของเราฟรีทีวีวาไรตี้ 24 ชั่วโมงด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ทักทายกันได้ไหม
ทักทายกันได้จ้าทาง SMS ก็ได้นะจ๊ะหรือว่ามาที่สตูก็ได้ถ้ามาถูกนะแล้วก็รอเราอยู่ข้างหน้าเราก็จะจัดเซตแบบว่าแฟนคลับให้ได้
นะฮะ ถูกต้อง
แต่สำหรับ SMS ของเรานั้นก็คือ 474 7000 นะคะอย่าลืมกด
ครับ ครับ
8 เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความที่ท่านต้องการที่จะสื่อสารถึงเราและรวมถึงต้องการจะสื่อสารไปยังนู่นญี่ปุ่น
ครับผม นะครับ
ก็ได้จ้ะ
ส่งแรงใจถึงคนญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็อะไรนะฮะ ให้ใส่เป้าที่มาบอกลืมใส่ นี่ แล้วเวลาแกไปหาพวกอะไรอ่ะหาเห็บอ่ะนึกออกปะหาเห็บหลินจืออ่ะแกต้องเอานี้สองนี้เปิดไฟฉายได้เปิดปุ๊บติดไฟได้เลยเนี่ย ไม่ได้ต้องหากาวติด
อ๋อโอเคเลยเดี๋ยวกลับใต้ไปแล้วจะเอานี้ใส่
ตอน เช้ากรีดยางไง
กรีดยางแล้วก็ส่องกบเนาะ
ใช่ใช่ ส่องกบ
โอ้
ย้อนขอส่องแย้ก่อน
ฮะ
ตัวใหญ่เนี่ย
คังคกน่าเกลียด
<laughs> อารมณ์เสียนะอ่ะละพูดถึงวันนี้นะฮะเรามีโอ้โหหมู่มวลเยอะนะทั้งเรื่องราวของงานแห่
หมู่มันเยอะ
โทรศัพท์มาเหรอ
ใครโทรมา
ใครโทรมา
ผิดเวลาไหมอ่ะ
เจ้าหนี้หรือเปล่า
ฮะ
งานแห่แล้วก็มีการไขรหัสลับ
คันไข่รหัสแล้วก็เจ็บแปด
และ ขาดไม่ได้
ประหลอดแตก
จัดอันดับคลิปด้วย
ใช่
ถูกต้อง
ที่สุด
ที่สุดเลยอ่ะเราเริ่มต้นเลยไหมหลายๆคนก็เริ่มจะเทียนส่งข้อความมาทักทายเราแล้วมีทั้งทยอยทะแยงเข้ามาด้วย
เริ่มต้นกันเลย ทยอยด้วยทะแยงด้วย
ส่งมา
จ้า
4747000 นะจ๊ะเราเริ่มต้นจาก
ใช่ค่ะ
VTR ดีกว่า
VTR ไปดูงานกันนะจ๊ะงานนี้แหละฮะ
งานอะไร สั้นๆอย่างนี้นะ
Colorful Festival
2011 นี่นะเป็นงานที่เรียกว่า ทรงผมเนี่ยสุดยอดไปดูภาพหน่อยสิบรรยากาศเป็นไงบ้าง
สุดยอด เฮ้ยสู้ของเขาได้เปล่า
โอ้โห เสียงอะไรฮะ โอ้โหโอ้โอ้ เต้นเด่นกว่าผมนะ โอ้โอ้โอ้
โอ
โอ้โหคือฟ้องนะผมคือฟองนะ
อุ้ยทรงคล้ายกันนะเห็นไหมทรงคล้ายเขาอ่ะเนี้ยแก้มบุ๋มแก้มบุ๋ม
โอ้ตายตายตาย โอ้โหแรง แก้มบุ๋ม
ได้เห็นไหมทรงคล้ายฮะ
อันนี้แก้มอะไร แก้มบาน
แก้มบานจ้า
ผู้แข่งแก้มบุ๋มแก้มบานจ้า
ไปดูแก้มบุ๋มสิ
โอ้โหชุดดูโบมีผูกโบใหญ่มากอ่ะ
ที่บ้านเขารวยนะ ใช่ไม่ใช่โบราณนะจ๊ะ
นี่ใครอ่ะ
พิงกี้
พิงกี้อ๋อ ยังมาเดินอยู่นะยังเดินอยู่
เขายังมีความสามารถอยู่เดินได้แต่เขาสวยนะเธอ
เดินไปเดินไป อ๋อสวยไปเสีย
สวย
ต่อไปเป็นใครเจ๊
ต่อไปเป็นใคร
แพนเค้กสวยอ่ะ
โอ้ยนี่แหละสง่างามมากสุดที่รักของเป้
ถูกต้อง ดูมีสง่านะ
สง่าจ้า
สง่าจ้า ใครอีกใครอีก
ใครเนี่ย
เมเปิลนะจ๊ะ
เมเปิลแล้วก็ออยโชว์อาบน้ำกันที่เขาเป็นคู่กรณีเขี่ยวทงเขี่ยวเท้ากันไง
อ๋อ ใช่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  พอหลังงานปุ๊บไม่ยอมสัมภาษณ์คู่นะจ๊ะ
เฮ้ยมีการก้มหน้าก้มตาไม่มองหน้ากันด้วยอ่ะ
ไม่มองไม่ใส่ใจจ้ะ ไม่ใส่ใจจ้ะ
นี่ไงเขาก็ยิ้มกันเขาก็หัวเราะกัน
รู้สึกหน้าใหญ่ทั้งคู่นะจ๊ะ ใส่หน้ากากอยู่จ้ะนะจ๊ะหน้าใหญ่อยู่นะจ๊ะหน้าใหญ่อยู่
หนาปุ้มกันเลยเนาะ
หนาอยู่จ้า อันนี้ finale แล้วเสีย นี่ฟินละฟินละ
เฮียชอบทรงไหนอ่ะ
ฮะ
เฮียชอบทรงไหน
ชอบทรงไหนเหรอ
อืม
ทรงเฮียนี่แหละดูที่สุดแล้ว
เหรอ
สั้นๆกระชับได้ใจความ
เหรอ
ไม่ต้องมีช่องอุโมงค์อะไรให้แกน
ทรงหลังอานเนี่ยนะ
โอ้ยนั่นแมวจ้ะนะจ๊ะต้องบอกว่าเป็นงานที่ได้ข่าวว่าตาจัดกับพี่อ้นนี่เขาไปรับงานนะพิธีกรนะเจ้
นี่ ตาพี่จัดจวนเจียนของเราไง
จัดจนเจียนเสร็จจัดตาอ้นสีพันเขาไปรับจ็อบมิน่ามาทำงานไม่ใช่ไม่ทัน
อืม ฮะ
จวนเจียนตลอด
ก็ให้เขาบ้างอะไรบ้างแต่ทรงผมเฮียเนี่ยทรงเดียวกับหลังอานเนาะคล้ายๆกันได้อยู่
ครับ ฮะ ไม่ใช่จักรยาน
ฮะ
ไม่ใช่จักรยานนะจ๊ะ
<laughs> แมวจ้ะ
เอางี้ดีกว่าฮะเราได้เห็นทรงผมของแต่ละคนไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวให้เจ๊เข้ามาวิจารณ์ดีกว่าเพราะเจ๊นี่เป็นขาประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์
กูรูกูรูกูรู
อะ กูรูนะไม่ใช่รูกูนะ
กูรู
กูรู
อืม
เรามาจ้าจ๋าเจ๊เลยดีกว่าฮะ
จ้ะ
สวัสดีครับเจ๊แปดครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊ สบายดีเจ๊
สวัสดี
สวัสดี
ทานข้าว
ค่ะ
ค่ะเปาสวัสดีค่ะคุณเจิด
ยัง สวัสดีครับทานข้าวยังเจ๊
อะไรนะจ๊ะ
ทานข้าวยังครับ
เรียบร้อยค่ะฉันเป็นชุดใหญ่
นะครับโอเคนะครับก็เรียกได้ว่าเห็นเจ๊แปดบอกว่าทานข้าวแล้วสบายใจแล้วก็พอเจ๊แปดทานข้าวเสร็จนะก็ใส่บาตรให้เปาด้วยเปาได้ยังครับ
ใช่ไหม
เปาได้รับยังเพราะเจ๊แปดเมื่อกี้คุยหลังไมค์บอกเจ๊แปดใส่บาตรให้เปาแล้ว
ได้แค่ตอนเช้าอะค่ะตอนเที่ยงยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวให้เจ๊แปดทำบุญเยอะๆ
เหรอ
สองคนนี้เหวี่ยงใส่กันทำไมอ่ะ
นะ <laughs> โอเค
รักกันรักกันเจ๊ค่ะเจ๊วิจารณ์ผมหนูก่อนเลยโอไหมคะ
จ๋า
อะไรนะจ๊ะเปาไม่ได้ยินเปาเลยจ้าขออีกทีนึง
อ้าวไม่ได้ยินเหรอ
เจ๊เห็นทรงผมเปาไหมฮะ
เชิญอะไรนะฮะ
ทรงผมหนูอ่ะ
ทรงผมของเปาฮะ
ทรงผมของเปา
ใช่ค่ะเจ๊
อุ้ยตาย
เจ๊ไม่ขอคอมเมนต์นะ
ไม่ขอคอมเมนต์ดีกว่านะ
ไม่ขอคอมเมนต์เพราะว่าสลดอ่ะคือเจ๊บอกเห็นแล้วสลด
ทำไมอ่ะ
สร้างความร้าวฉานให้กับเพื่อนๆเขา
นี่เป็นการบ่งบอกเพศหญิงนะจ๊ะ
ทำไม
นี่ไง
มีรูอ๋อของแท้จะมีรู
จัด
นะจ๊ะจัดไปเรามาวิจารณ์แต่ละคนนะฮะเจ๊ครับทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะฮะคนแรกครับน้องแก้มบุ๋มครับเจ๊
ใช่ค่ะเจ๊
ใช่ไหม
ใช่
นี่ไง
ชุดแดงโบใหญ่มากใหญ่มากทุกอย่างใหญ่หมดหน้าเนอหน้าอกหน้าใจอุ้ย
โอ้โห
ใหญ่หมดอ่ะ
ชุดแดงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไงอย่างที่บอก
เนาะ
แต่จริงๆนะเพลงเก่ามากเฮียเสิร์ช
ชุดแดงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจริงๆฮะ
เพลงเก่ามาก
<laughs> นะฮะสรุปว่าลงตัวไหมฮะแก้มบุ๋มลงตัวไหมฮะ หรือว่าเยอะไป
ก็ถือว่าลงตัวชุด ทุกอย่างก็เหมาะกับเขาก็เหมาะกับเขาเพียงแต่ว่าขอติเรื่องว่าจริงๆแล้วเนี่ยแก้มบุ๋มเนี่ยนะอาจจะเพราะว่าเป็นคนมีแก้มเนาะ
ฮะ
พอรวบผมไปหมดอย่างนั้นน่ะ
แต่ละ
มันดูใหญ่ไง
มันก็เลยดูแบบว่าโอ้เกือบเอาแก้วน้ำไปวางเนี่ย
โอ๊ยตายแล้วแรงค่ะโอ๊ยตาย
ขาดมากน่าขาดมาก
เหมือนเปาเลย แต่เปานี่เหมือนเขาเอาชักโครกไปใส่อ่ะมันเห็นมีช่องพอดี
แต่เปาเหมือนอะไรนะจ๊ะ
ครับ
ตาย
แต่เปาเหมือนตู้เก็บ Sarahpao ของเซเว่นใช่ไหม
<laughs> เออจริงนะหน้ามันตู้เก็บ Sarahpao
คือเป็นกลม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 รวมกันนะ
ใช่มัดรวมเลย
แรงกับน้องอ่ะ
โอ้ยรักน้อง
สรุปว่าแก้มบุ๋มเนี่ยเขาอาจจะผิดในเรื่องของการรวบผมใช่ไหมฮะแต่ว่าชุดโอ
เออ
ใช่
เค
เจ๊ว่านะเจ๊แปดว่านะ
เออ
คือว่าไม่ใช่ทุกคนนะจะรวบผมขึ้นไปได้อย่างนั้นน่ะ
เออใช่ไหม
อาจจะก็ต้องให้ความมั่นใจกับนางนะ
ครับ นะฮะอ่ะคนต่อไปครับพิงกี้ครับเจ๊
โอ้
โอ้พิงกี้เนี่ยชุดโบชมพูนะงานนี้เน้นโบใหญ่มากนะงานทรงผม hair นะ
ใช่
เออก็
โบต้องมาหลัก
โบชมพูชุดแบบฟูฟ่องมากหน้าตาคมเข้มดีสวยงามแต่งหน้าสวยตามปกติอยู่แล้ว
เหมือนตุ๊กตาเนาะ
แต่
เนาะ
ใช่แต่ผมธรรมดามากว่าไหมเฮียเสิร์ชน้องเปา
บาร์บี้
อู้แต่ดูล้นนะ
อุ้ยหน้าอกหน้าใจเจ๊สุดยุสุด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 
โอ้ ผมดูแบบเออเหมือนจริงๆแล้ว เหมือนไม่ใช่งาน hair เนาะคือมันน่า
เออ
เออ
จะมีอะไรที่มันวิลิศมาหรามากกว่านี้อย่างเงี้ยน่าจะกล้าวผมไปหรือรวบผมไปเพราะว่าหนึ่งคือหน้าเล็กไง
อืม
อ๋อ
หน้าเล็กเรียวน่าจะโชว์ใบหน้าแล้วเป็นคนหน้าคมอยู่แล้ว
ไอคนหน้าบานดันรวบไอคนหน้าเล็กดันปล่อยเข้าไปตรงข้ามไง
เออไอคนหน้าบานดันรวบซะนี่
ฮะ
แล้วผมดูธรรมดามากแต่แค่ม้วนเกลียวๆนะเจ๊ก็ทำได้แบบเนี้ยเจ๊สวยด้วย
ใช่ เจ๊ก็ดูสวยอยู่
เอาเหรอ เปลี่ยนชื่องานดีไหมคะเจ๊เป็น
เมาตัวเอง
hair contrast นะคะเจ๊
ตรงข้ามอ๋อ้
ตรงกันข้ามอะค่ะโอ
เอา
อ่ะเจ๊ครับเวลาเราเหลือน้อยละแพนเค้กครับเจ๊ครับแพนเค้ก
จ้ะ เมเปิลใช่ไหม
แพนเอาเจ๊
แพนเค้กจ้ะเจ๊จ๋า
อ๋อแพนเค้กแพนเค้กแพน
จ้ะ
ฮะ
เค้กแพนเค้กเนี่ยโอ้นาง ช่วยด้วย
อืม ทำไมอะ
อยากรู้ว่าหน้าอกไปไหน
เออ
ชุดมันสีซีดไง
อาจจะเพราะว่าชุดเป็นสีเนื้อหนึ่งแหละแล้วตัวนางก็เป็นสีผิวดันใกล้เคียงกับ
สีเนื้อ
ชุด
ชุดมันดูกลืนไง
สีของชุดด้วยความที่ทุกอย่างมันนูดไปหมดแต่งหน้าก็ดันแต่งหน้านูดอีกต่างหาก
อ๋อ
แล้วดูแก้มนางสิ
จืดหน่อยเนาะ
โอ้แต่ว่านางก็ยังแพ้น้องเปานะแก้มนะในส่วนของแก้ม
อ๋อ
อุ้ยตายแล้วเจ๊อะ
อย่างเปาเขาไม่เรียกว่าเป็นแก้มนะฮะเขาเรียกว่าเป็นกระด้งนะฮะใหญ่
โอ้แต่ว่าสงสารนางอ่ะดูแบบนาง
เจ๊
มาก
โอ้
ให้หนูดังก่อนแล้วเดี๋ยว
นางดูเป็นคนตรงมากเลยอ่ะทุกอย่างตรงหมดไม่มีแบบส่วนเว้าส่วน
อ๋อ
เออ
โค้งใดๆสงสารนางมากในชุดนี้ชุดนี้ค่านางจริงๆ
เออ
แสดงว่าชุดผิด ชุดผิด
เนาะ ชุด
ชุด
คือ
ไม่ผ่านเนาะ
ผิดชุดผิด
ชุดผิดนะฮะ
เออชุดไม่ผ่าน
แล้วไหนๆจะแบบว่าชุดนูดขนาดนี้แล้วเออน่าจะบล็อกตาดำอะไรไป
เออ
ดันทุกอย่างนูดหมดเลย
ใช่
เออก็เลยดูว่าโพลนไปหมดเนาะ
นะฮะ ต่อไปมาถึงคู่พิฆาต
อ่าคู่พิฆาตจ้ะ
เออคู่แซ่บใช่ไหมเมเปิ
เมเปิล
เมเปิล
ลนะ
ออย
ออย
เมเปิลออนเมเปิลชมพูนะออยส้มนะ
เออ
ครับ
เออเขาจะตบกันไหมหลังจากเสร็จงานนะ
ก็ไม่รู้จะมีนัดตกกันหรือเปล่าเสีย
นางคงใช่ไหมนางคงเหวี่ยงใส่กันเนาะเนี่ยเนาะ
ดูออยไม่มองเลยอ่ะก้มหน้าตลอดเลยอ่ะ
เออใช่ไหมล่ะก็แหมเขาเล่นเหวี่ยงกันจนกระทั่งขึ้นลงขึ้นศาล
อ๋อ
ก็วันนั้น
เออก็
เห็นไปขึ้นเวทีหน้าหนานะเพราะใส่หน้ากากด้วย
โอเค แต่ว่าชุดดูเหมือนชุดนอนน่ะ เหมือน
อ๋อ
ชุดนอนเหมือนแบบเสื้อคลุมนอนอะไรเงี้ย
เออ
เออเหมือน
แรง
ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกแต่ว่าพอถอดชุดมานางก็เก๋อยู่นะ
ไม่เหมาะใช่ไหมเจ๊
เออ
อ๋อแต่ดูชุด
แต่ว่าขอตินะ ออยนะ
ทำไมฮะเจ๊
เหมือนกับว่าไปทำศัลยกรรมมามากไปปะ
โอ้ใช่
อ๋อ
รู้สึกว่าหน้าเขาดูแปลกนะ
ตอน ใช่ค่ะเจ๊เพราะว่าหนูเห็นการเปลี่ยนแปลงของพี่ออยเนี่ยเยอะมาก
ทุกคนเห็นหมดจ้ะหนูเปา
ครับ
โอ้บ่อยอ่ะ
เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของออยมากจริงๆ
ใช
คือต้องบอกเห
่
เปลี่ยนแปลงจริงๆ
มือนสถาปัตยกรรมครับที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับทั้งปะทั้งผูตลอดเวลาทีเดียว
เออ
นะฮะ
จริงๆแล้วการทำศัลยกรรมต้องทำพอประมาณนะอย่างเปาเนี่ยคือทำเยอะไปคือฉีดมากไป
อ๋อ
อ้าว
อย่างเปาอันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้เรียกเป็น
คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเจ๊หนูมาจาก
ตอนนี้คือหนูไม่ทำอะไรเลยแล้วหนูต้องเริ่ม
ครับ
ภูทรจริงๆ
ทำแล้วล่ะเรา
อันนี้คือเจ๊ต้องบอกว่าเป็นบาปที่ติดมาตั้งแต่เกิดครับเจ๊ครับมันเป็นบาปเป็นตราบาปที่ติดมาตั้งแต่เกิดครับตอนนี้พยายามแก้อยู่
โอ้ยเฮียก็รักเปามากเราก็เล่นกับเปาเบาๆพอเปล่า
อะไรนะคะเจ๊
เฮียก็เล่นกับเปาแรงมากเราก็เล่นกับแบบนะเราก็แค่จิกๆพอเราอย่ากัดเราอย่ากัดน้อง
บาป ตามถึงตัวเขาแล้วน้ำลายเขากระเด็นน้ำลายเหม็นมากค่ะเจ๊แรงอ่ะ
เนี่ยเกิดแปรงฟันมั้งปะเนี่ย
<laughs> แปลงวันละ2 ครั้งครับ2 ครั้งต่อเดือน
เบื่อจริง
<laughs> อ่ะแล้วสุดท้ายเมื่อกี้มีภาพไหมจัดกับอ้นอ่ะ
พี่จัดจวนเจียนกับพี่อ้นศรีพันธ์ของ
มีไหม
โอ้
เรา
อ้นหน้าม้าเหินมากนะฉันชอบมากเลย
ครับ
หน้าม้าเหินข้างหลังฟูฟ่องมาก
หรอ
อ๋อ
แต่ที่เลิศสุดคือใครรู้ไหม
ใครฮะ
พิธีกรเราจัดน่ะ
อ๋อจัดจนเจียน
นอกจากใส่แว่นแล้วยังใส่วิกด้วย มันไม่ใช่ผมจริงนางใช่ไหมบอกมา
<laughs> ผมจริง
ฮะผมจริงเหรอ
ผมตรงแป้ไปหน่อยผมจริง
แต่มันดูเหมือนใส่วิกมากนะจริงๆนะ
ครับ
มันชอบตรงนี้
โอ้แต่ใส่สูทดูดีเนาะ
ดูดีมีชาติตระกูลนะ
นะมีชาติตระกูล
มีทุน มีชาติ
นะโอเคโอเคฮะเรียกได้ว่าเป็นเบรกแรกของเรานะฮะในการที่จะ
จ้า
คอมเมนต์หลายๆคนนะฮะในงาน Hair Colorful Festival 2011 เดี๋ยวเบรกหน้าเจ๊ต้องอยู่กับเราครับกับการถอดรหัส
แซ่บมาแซ่บมา ค่ะ
ใช่
นะมาเจาะรหัสกัน
เจ๊ต้องถอดให้เราก่อนจ้า
ฮะ
จะถอดให้หมดเลยจ้า
เจ๊ต้อง ได้เลยค่ะเจ๊ต้องอยู่ถอดกับเราก่อน
โอ้โห โอเค
ช่วงหน้าค่ะ
ย้ำว่าถอดนะฮะไม่อย่างอื่นนะฮะ
ค่ะ
ถอดค่ะ
โอเคเดี๋ยวขอบคุณเจ๊ก่อนนะ
ค่ะ
โอเคฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงฮะหลังเบรกจะกลับมาถอดรหัสกันเจาะรหัสกันนะฮะกับ108ทรงเครื่องนะฮะหน้าที่ของพี่เสิร์ชแล้วก็พี่เปาที่ ช่อง8
อย่ามีปลาซิวปลาสร้อยได้ไหม
ฮะ ไม่ได้เราต้องมีแบบ
ตาห้อยเอ้ยไปเดี๋ยวมาเบรกหน้า
<laughs> จ้า